ไผ่ตันคือไผ่ที่ไม่มีรูกลวงเลยตลอดทั้งลำ ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับไผ่พันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งก็ได้ ถือเป็นไผ่พิเศษที่หายาก พบเจอได้น้อย ไผ่ที่เกิดมาผิดธรรมชาติ คือตันตลอดทั้งลำ ตั้งแต่โคนจรดปลาย โบราณถือว่าเป็นของอาถรรพ์ที่มีคุณอยู่ในตัว บางท่านเรียกไผ่ตันว่าไผ่มหาอุด เกจิอาจารย์ทั้งหลายจะนิยมนำไผ่ตันมาเขียนอักขระเลขยันต์ต่างๆ เสกด้วยคาถา นิยมทำเป็นตะกรุดหรือปลัดขิก มีอิทธิคุณเด่นด้านมหาอุด สัตว์ร้ายและผู้คนจะเกรงขาม เป็นมหาอำนาจ หากได้ไผ่ตันที่มีลำสวยงาม ก็จะถูกนำมาทำเป็นไม้เท้า ไม้ตะพด ซึ่งมีอิทธิคุณทางด้านทรหด เดินไม่เมื่อย ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำและสัตว์มีพิษได้ด้วย ไผ่ตันนอกจากจะมีคุณดีเยี่ยม ทางมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาด และยังมีคุณด้านเมตตาเสริมโชคลาภได้อีกด้วยค่ะ และเนื่องจากไผ่ตันนั้นหายากนะคะ ไผ่สัก100 กอจะมีสักลำที่ตัน คนในสมัยก่อนก็จะมีวิธีในการสังเกตในการหาไผ่ตันก็คือ หากเกิดไฟป่า หรือมีการจุดไฟเผาไร่เผาสวน แล้วไฟลามไปที่กอไผ่ หากไผ่กอใดไม่ถูกไฟไหม้ แสดงว่าที่ตรงนั้นมีสิ่งอาถรรพ์คือต้องมีไผ่สักลำที่เป็นไผ่ตันอยู่ในกอนั้น นอกจากจุดไฟเผาไม่ไหม้แล้ว ยังมีอีกวิธีในการหา ก็คือเขาจะสังเกตในคืนที่มีแสงจันทร์ส่อง หากกอไผ่ใดมีแสงสีขาวเป็นเส้นยาวๆ หลายๆ เส้นเรืองแสงออกมา แสดงว่ากอไผ่นั้นมีของดีอยู่ นั่นก็คือไผ่ตันค่ะ เพราะว่าโบราณอาจารย์ท่านเชื่อกันว่า ไผ่ตันนั้นมีเทพเทวาสถิตอยู่